สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่มิตรจะมาทำ ปลากระพงผัดคื่นช่ายนะคะ เรามาดูเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ ก็จะมีปลากระพงค่ะ ใช้ปลากระพงนะคะ เราก็จะเอามาควักเหงือกควักไส้ออกแล้วก็ล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็เอามาสะเด็ดน้ำไว้ค่ะ ซับให้แห้งๆนะคะ เวลาทอดแล้วจะไม่กระเด็นค่ะ ต่อไปก็จะมีหมูสามชั้นค่ะ เห็ดหอม กระเทียมสับ เครื่องปรุงก็จะมี ซอสน้ำมันหอยค่ะ เต้าเจี้ยว ซีอิ๊วขาว น้ำตาล ขิงซอย พริกซอย คื่นช่ายต้นหอมค่ะ หั่นค่ะ ต่อไปเรามาตั้งกระทะค่ะ เราจะทำเลยนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ เราจะทอดปลาก่อนนะคะ รอให้กระทะร้อนนะคะ น้ำมันร้อนแล้วเราก็จะเอาปลาลงเลยค่ะ ทอดให้ปลาเหลืองทั้งสองด้านเลยนะคะ พอปลาเหลืองทั้งสองด้านแล้วเราก็จะตักขึ้นพักไว้นะคะ ค่ะ ตักขึ้นไว้ก่อนค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะเอาน้ำมันขึ้นนะคะ เหลือไว้นิดหน่อยค่ะ ต่อไปเราก็จะเอาขิงลงไปเจียวนะคะ เจียวขิงให้หอมก่อนนะคะ ต่อไป เอาสามชั้นลงไปค่ะ ผัดสามชั้นให้สุกค่ะ เห็ดหอมค่ะ ที่เราหั่นไว้ค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ผัดเห็ดหอมหอมแล้วเราก็จะใส่กระเทียมสับนะคะ ผัดไปให้กระเทียมสุกก่อนค่ะ กระเทียม เหลืองหอมก่อนนะคะ พอกระเทียมเริ่มสุกแล้วเราก็จะผัดรวมกันก่อนค่ะ ผัดเครื่องให้หอมนะคะ ค่ะแล้วเราก็จะลงน้ำก่อนนะคะ เทน้ำลงไปน้ำเปล่าค่ะ แล้วเราก็จะปรุงด้วยซอสน้ำมันหอยค่ะ เต้าเจี้ยวค่ะ ซีอิ๊วขาว น้ำตาลค่ะ เราจะเคี่ยวให้ น้ำเดือดนิดนะคะ เราค่อยเอาปลาลงไปค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาปลาลงไปเลยค่ะ มีฟองเราก็จะช้อนขึ้นนะคะ ฟองหรือว่าน้ำมันที่ขึ้นมาเราก็จะช้อนออกค่ะ ค่ะ แล้วก็ลงด้วยพริกซอยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะกลับปลามาอีกด้านนะคะ เคี่ยวต่อไปอีกนะคะ ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาขึ้นฉ่ายกับต้นหอมลงเลยค่ะ ขอให้ขึ้นฉ่ายกับต้นหอมสุกก็ใช้ได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ พร้อมทานแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่มิตรทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ